เอ๊ะ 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 สวัสดีครับ เพื่อผมแบบมาร์ชมาร์ชครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องกันหลัง จากที่เมื่อวันก่อน <laughs> เครื่องตีไข่พังคามือเลยครับ นี่
มันพังยังไงอาตัง
คือผมอ่ะ ใช้ใช้อยู่ใช่ไหมอยู่ดีควันก็ขึ้นฟูเลย ผมงงมากเลยวันนั้น จนต้องใช้ตะกร้อมือตีเลยครับไปดูได้คลิปก่อน หลังจากเมื่อวันนั้นนะครับ ผมไปซื้อมาที่เดอะมอลล์ แน่เลย ตอนแรกอ่ะ แม่เดินผ่านร้านอีกร้านหนึ่งแล้วกะจะซื้อละ แต่ผมอ่ะเดินไปเซอร์อยู่ด้านหน้าก่อนแล้วเจออันนี้ เพราะว่าอันนี้ไม่จะซื้ออ่ะ มันจะไม่มีฝาปิดข้างบน เนี่ยมีรูปมีไหม นี่มันจะมีฝาปิดอยู่ตรงนี้ฮะ อันเนี้ย มาแกะเลยดีกว่า ปึ๊บ ระวังเดี๋ยวกล่องขาด กี่ ปึ๊บ อ่ะ ฟึด แล้วก็ฝั่งนี้ แล้วก็นี่อีกสองจุด อ่าเรียบร้อยแล้วครับ นี่ปึ๊บ ปึ๊บนี่ข้างในเป็นอย่างนี้ นี่นะครับใบนี้เป็นวิธีการลงทะเบียนรับประกันสินค้าผ่านทางออนไลน์ครับนี่ เขาบอกว่าถ้าเกิดใช้สินค้า ถ้าเกิดซื้อสินค้าสมบูรณ์แล้วลูกค้าเก็บหลักฐานใบเสร็จสั่งซื้อไว้ครับแล้วก็ ภายในระยะภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนหลังจากซื้อสินค้าเสร็จสมบูรณ์น่ะต้องเก็บเอาไว้ครับสามารถเคลมประกันได้แล้วก็ต้องลงทะเบียนทางออนไลน์นี้ด้วย เนี่ยแต่ผมต้องลงละ อ่ะอันต่อมานะครับเป็นนี่ อ่าใช่เหตุหนึ่งเหตุผลที่ผมซื้ออันนี้นะครับเพราะว่ามันมีนี่ ฝาปิดครับเพราะว่าตอนแรกอ่ะร้านอีกร้านหนึ่งที่แม่ไปเจอก่อนหน้านี้ มันมีฝาปิดแต่พอมาอีกร้านหนึ่งอ่ะผมเจอฝาปิดพอดีผมก็เลยไปเรียกแม่มาซื้ออันนี้ ก็เลยได้ตัวนี้มา มีแบบให้ด้วยนี่เป็นคู่มือครับ ด้านในก็จะมีโหหลายภาษาเลยครับนี่ดู นี่ อันนี้นะครับเป็นวิธีการประกอบของมันนะครับแล้วก็ เราสามารถเช็คได้ด้วยว่าของเรามีครบไหม นี่ มามาดูกันเลยครับว่าครบไหม นี่ครับอันแรกนะครับ เป็นหัวหัวตีมันนะครับมีสองแบบ ครบครับ แล้วก็ ไม้พายที่เขาแถมมาให้ อ่า มี มีโต๊ะตัวเครื่องตี ถูก มี โม่กับที่ใส่เครื่องตี ครบครับ แล้วก็มีฝาอีกอันหนึ่ง
อันเนี้ยเขาเรียก
อ่า
stand
stand ครับ มี stand อันหนึ่ง นี่ ตามรูปเลยครับ นี่นะครับ วิธีการใช้งานเจ้าเครื่องนะ ง่ายๆเลยครับ ก็คือเลือกหัวตีสักหัวหนึ่งครับ นี่มา แล้วก็หัวตีเนี่ย มันจะมีแบบที่มีเฟืองอย่างนี้ กับแบบที่แบบโล่งๆ ถ้าแบบที่มีเฟืองนะครับ เขาทำสัญลักษณ์ไว้ให้แล้ว ต้องใส่ที่เงินเงินอันนี้ ส่วนธรรมดาก็ใส่ฝั่งนี้ครับ ใส่ก่อน อืม แป๊บนึงครับ ขอหมุนหาล็อกมันก่อน เรียบร้อยนะครับ จริงๆเนี่ยแค่นี้สามารถใช้งานได้แล้วครับ นี่ สามารถตีได้เหมือนกันก่อนนะครับ อันปกติเลย นี่ ส่วน speed นี่ มีห้าระดับครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ มี speed ทั้งหมดห้า speed ครับ นี่ ศูนย์ถึงห้านี้เลย แล้วเออ แล้วก็ตัวนี้มี power up ด้วยครับ ตัว P อันนี้ คือมันจะเป็นการที่เรากดเนื้อขึ้นไปครับ เพื่อเร่ง speed แบบชั่วขณะอะไรเงี้ยครับ โอ้ อันนี้นะครับเป็น speed ครั้งแรกครับ นี่ขั้นที่หนึ่ง แย่ สอง สาม สี่ ห้า ส่วน power up จะเป็นอันนี้ครับ นี่ตัวนี้ ดันขึ้นไปนะครับ แล้วก็ค้างไว้ จึ๊บ speed มันจะแรงเท่ากับเบอร์ห้าพอดีครับ แต่ว่าถ้าเราปล่อยมือลงปุ๊บมันจะหยุดทันที ก็น่าจะแบบเป็นการเร่งแป๊บเดียวพอเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ จริงๆ แค่ตัวนี้สามารถใช้งานได้เรียบร้อยแล้วครับ เราก็แค่หาภาชนะอะไรอย่างเงี้ยครับ มาใส่พวกของที่ต้องการจะผสมกัน ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลย แล้วก็ เหตุผลหลักๆที่ผมซื้อตัวนี้มาครับ เพราะว่ามันมี option เสริมคืออันนี้ มันคือ stand นะครับ นี่ มันสามารถใส่เข้าไปได้ครับ มันจะกลายแบบตั้งโต๊ะทันทีเลย ปึ๊บ กดตรงนี้นะให้มันเงยขึ้นมา ปรับ ชึบ มันจะมีล็อกอยู่ครับ อืม เรียบร้อยครับ นี่ มันจะได้ประมาณนี้ แล้วก็เจ้าตัวเฟืองนะครับ เมื่อกี้ มันจะมาเชื่อมกับตรงนี้พอดีครับ นี่ เห็นไหม แล้วเวลาเรากดใช้งานมันปุ๊บ มันจะไปหมุนหม้อด้านล่างครับ ให้เคลื่อนที่ได้ เดี๋ยวลองดูสักนิดนึงนะ เดี๋ยว มันต้องให้มันลงล็อกก่อนฮะ ด้านล่างมันจะมีล็อกของหม้ออยู่ครับตรงนี้ อืมปิดข้าง บึก เฮ้เห็นไหมหม้อมันจะหมุนไปเรื่อยๆครับ เวลาตี ทำให้เราตีได้ทั่วขึ้นด้วย แล้วก็หนึ่ง option ของมันอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือ กระจกที่มันไว้กันนะครับ ไว้กันพวก
กระจกเหรอ
เออไม่ใช่มันคือฝาปิดครับไว้กันพวกเศษ ที่เราผสมมามันปลิวออกมากระเด็นออกมาเลอะ เว้ยผิดจุด อึช นี่ ประมาณนี้นะครับปึกมันจะปิดไว้พอดีเลยนี่ แล้วก็จะสามารถหมุนได้ด้วยครับ นี่ ผมชอบมากเลยนะ option นี้ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับมันสามารถพันสายไฟได้ด้วยครับเมื่อเราไม่ใช้มันแล้ว นี่นะครับตรงท้ายเขานะครับจะมีที่พันสายไฟมาให้ด้วยนี่ตรงนี้เลย เขาจะมีบุ่มไว้ให้ตรงนี้ให้เราใส่เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็พัน เออเอาไว้เก็บเวลาที่เราไม่ใช้มันแล้วนะครับ เอาออกก่อนเดี๋ยวผมจะใช้อยู่ เดี๋ยวมารอดูกันครับว่าเมนูแรกของเจ้าเครื่องนี้มันจะเป็นอะไรกัน อีกไม่นานใช่ผมอีกไม่นานก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในแบบมาร์ชมาร์ชครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ